Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ตารางจ่ายเงินชราภาพ 17-18 ปีนะครับตามตารางได้บำนาญ 3,450 บาท ถึง 3,675 บาท แต่ทำไมพอไปรับจริงจึงได้เดือนละ 2,415 บาท ถึง 2,573 บาทเอง เพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ต่างไปจากนี้นะครับ อาจจะได้ไม่เท่านี้ก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เนื่องจากตารางที่ท่านเห็นอยู่คือตารางเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาท ส่ง 17 ปีได้ 3,450 บาท ส่ง 18 ปีได้ 3,675 บาทนะครับ ตามตารางนี้ ซึ่งถ้าเกิดฐานเงินสมทบคุณ 15,000 ตามนี้เลยนะครับ คุณได้แน่นอนแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงคนเรานะครับ ในการทำงานจริง คนเราฐานเงินสมทบในช่วง 60 เดือนสุดท้ายไม่เท่ากันนะครับ นี่คือเหตุผลนะ และบางคนอาจจะมีการไปส่งมาตรา 39 เป็นผลให้บำนาญที่ได้รับแตกต่างกันด้วยนั่นเองนะครับ เพราะประกันสังคมยึด 60 เดือนสุดท้าย ประกันสังคมจะได้รับ 20% ของ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เพราะนั้นเราต้องเอา 60 เดือนสุดท้ายมาแผ่กันว่าช่วงนั้นนะครับมีการส่งเงินสมทบนะครับเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เราจะดูจากตัวอย่างนี้ละกันนะครับ ผมยกตัวอย่างมาแล้ว ส่งประกันสังคม 17 ปีถึง 18 ปีฐานเงินสมทบไม่เท่ากันดังต่อไปนี้ ตัวอย่างปีที่1นะครับใน 60 เดือนสุดท้ายนะเอามากลางปีที่ 1 ของ 60 เดือนสุดท้าย เงินเดือนอยู่ที่ 10,000 บาท คูณ 12 ก็ 120,000 บาท ปีที่ 2 เงินเดือนอยู่ที่ 10,500 บาท คูณ 12 ก็ 126,000 บาท ปีที่ 3 เงินเดือนอยู่ที่ 11,000 บาท คูณ 12 ก็ 132,000 บาท ปีที่ 4 เงินเดือนอยู่ที่ฐานเงินสมทบอยู่ที่ 4,800 ถามว่าทำไมถึง 4,800 เพราะเขาอาจจะไปส่งมาตรา 39 ไงนะครับ มันก็เลยฐาน 4,800 คูณ 12 ก็ 57,600 บาท ปีที่ 5 นะครับ ฐานเงินสมทบ 4,800 บาท คูณ 12 ก็ 57,600 บาท คราวนี้เรามารวมกันนะครับ 120,000 บาท บวก 126,000 บาท บวก 132,000 บาท บวก 57,600 บาท บวก 57,600 บาท เท่ากับ 493,200 บาท 493,200 บาท หาร 60 เดือนนะครับ สุดท้ายนะครับ เป็นฐานเงินสมทบ 8,220 บาท นี่คือฐานเงินสมทบที่แท้จริง ทุกคนไม่ใช่ฐานเท่านี้นะ มันต้องไปคำนวณนะครับ สไลด์ก่อนหน้าจำได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นผมคำนวณสไลด์ก่อนหน้ามาได้ฐานเท่านี้ นี่คือฐานที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่ฐาน 15,000 เพราะนั้นพอได้ฐานที่แท้จริงแล้วไปเอาเข้าสูตรประกันสังคม 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,220 บาทส่งประกันสังคมมา 17 ปีวิธีการคิด 17 ปีลบ 15 เท่ากับ 2 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 2 เท่ากับ 3% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 3% ที่จะได้เพิ่มเป็น 23% 23% ของ 8,220 บาทได้รับบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนคือ 2,415 บาทนะครับได้ต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยส่วนนะครับอีกสไลด์หนึ่งนะส่งประกันสังคมมา 18 ปี 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,220 บาทวิธีการคิด 18 ปีลบ 15 เท่ากับ 3 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 3 เท่ากับ 4.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 4.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 24.5% 24.5% ของ 8,220 บาทเท่ากับเงินบำนาญ 2,573 บาทนี่คือวิธีการคิดที่ถูกต้องนั่นเองนะครับบางคนส่งประกันสังคมมาฐานเงินสมทบในช่วง 60 เดือนสุดท้ายด้านไปส่งมาตรา 39 เป็นผลให้ฐานอยู่ที่ 4,800 บาทโดยปริยายเป็นผลให้บำนาญได้รับน้อยกว่านี้อีกนะครับ นะอันนี้คือวิธีการคิดนะลองไปดูกันก่อนจากกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับสูตรแคร์นะครับหรือสูตร บำนาญประกันสังคมที่คาดว่าในวันข้างหน้าจะได้ใช้กันนะครับสูตรแคร์คืออะไรสูตรแคร์คือการคำนวณเฉลี่ยตลอดชีวิตการทำงานนะครับโดยจะคิดค่าจ้างทุกเดือนที่เคยส่งมา ปรับอินเด็กซ์ค่าจ้างในอดีตให้เป็นค่าเงินปัจจุบันก่อนนำมาคำนวณหรือเรียกว่าแบบปรับเงินเฟ้อเนาะนะครับปรับเงินเฟ้อให้มันสอดคล้องกันนะครับแล้วก็เน้นหลักส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยตามสัดส่วนนะครับซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยกองวิจัยและพัฒนาสำนักงานประกันสังคม ซึ่งสูตรแคร์นั้นนะครับจะเริ่มใช้คาดว่าจะเริ่มใช้ในปี 69 แต่ไม่ต้องตกใจมันมีช่วงกติกาการเปลี่ยนผ่านนะครับ ซึ่งกติกาการเปลี่ยนผ่านนั้นผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วประมาณ 800,000 กว่าคนนิดๆเนี่ยนะครับ 1. ไม่มีใครได้รับบำนาญลดลงนะครับใครที่คำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญน้อยลงก็จะยึดบำนาญเดิมใครคำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญเพิ่มขึ้นก็จะใช้สูตรใหม่นะครับทำให้ทุกคนมีบำนาญที่เหมาะสมใครที่บำนาญหลักพันนิดๆ900 กว่าๆก็จะได้ บำนาญที่เหมาะสมกับคน ที่คุณเคยส่งมาเพราะนั้นมันจะได้เหมาะกันนะครับปรับเพิ่มทันทีเลยนะครับในปี ที่เริ่มใช้ก็คือปี 69 แล้วก็ในสู่การเปลี่ยนผ่านนั้นถ้าสูตรเก่าให้บำนาญมากกว่าจะคำนวณแบบผสมผสานนะครับเก่าบวกใหม่จ่ายตลอดชีวิตโดยแบ่งตามปีที่จะเริ่มรับบำนาญปี 68 ถึง 69 สูตรเก่า 100% ปี 70 สูตรเก่า 80% ใหม่ 20% ปี 71 เก่า 60% ใหม่ 40% ปี 72 เก่า 40% ใหม่ 60% ปี 73 เก่า 20% ใหม่ 80% ปี 74 เป็นต้นไปใช้สูตรแคร์เต็มรูปแบบ การปรับ index นะครับค่าจ้างย้อนหลังแบบพิเศษนะครับปัญหาข้างต้นนะครับทำให้ไม่สามารถปรับ index ค่าจ้างแบบปกติได้จึงต้องใช้แนวทางพิเศษดังนี้ ก่อนปรับเพดานค่าจ้างมาตรา 33 ในอดีตจะถูก index ได้ไม่เกิน 15,000 บาท แต่หลังจากปรับฐานนะครับในปี 69 นะที่ฐานเดิม 15,000 จะเป็น 17,500 บาท จะสามารถปรับ index เกิน 15,000 ได้นะครับ เช่นถ้าปรับ 5% ก็จะได้เป็น 15,750 บาท ฐาน 4,800 บาท ของมาตรา 39 จะใช้ index เพิ่มได้ก็ต่อเมื่อมีการปรับฐานในอนาคต แต่ปัจจุบันยังไม่มีการปรับฐานในอนาคตนะครับ ก็ไม่ได้ปรับ index นะครับของมาตรา 39 นะ มีรายละเอียดย่อยเพื่อให้ผลลัพธ์โดยเฉลี่ยใกล้เคียงสูตร 60 เดือนสุดท้ายมากที่สุด แน่นอนว่าสูตร ตัวนี้นะครับ สูตรตัวนี้ มันเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่ส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ ส่วนคนที่ส่งมาตรา 33 มาตลอดหรือคาดว่าในอนาคตนะครับจะส่งไปเรื่อยๆ ก็อาจจะมีผลบ้างทำให้บำนาญนะครับที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตถ้าเทียบกับสูตรณปัจจุบัน หรือสูตร 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับเทียบกับสูตร 60 เดือนสุดท้าย ก็อาจจะมีความ ต่างในเรื่องของบำนาญที่ลดลงนะครับ อันนี้เฉพาะคนที่ส่งมาตรา 33 มาโดยตลอด โดยที่ไม่ได้ส่งมาตรา 39 เลยนะครับ เพราะสูตร 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยเขาคาดหวังว่า เรา นะครับจะพีคในช่วง 5 ปีก่อนเกษียณนะครับ ฐานมันจะอยู่สูงสุดใน 5 ปีก่อนเกษียณทำให้เราได้รับบำนาญที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับบำนาญที่สูงที่สุดนั่นเอง นะครับ แต่สูตรแคร์มันจะเฉลี่ยไง เพราะนั้นช่วงแรกๆของการทำงานเรามันไม่ได้ 15,000 ตลอด เราอาจจะได้ 11,000 2 11,000 12,000นะครับ หรือต่ำกว่านั้น 6,000 8,000 ก็มีนะครับในช่วงแรกๆนะอ่ะนี่คือสูตรแคร์นั่นเอง ใครอยากรู้จักสูตรแคร์หรือสอบถามอะไรเพิ่มเติม ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ